สวัสดีครับ มาดูวิธีการ add Live View นะครับ Share Layout for Other User นะครับผมลำดับแรกนะครับ ให้เราเข้าโปรแกรม VAST2 นะครับ โดยใส่ username และก็ password นะครับ จากนั้นก็ล็อกอินเข้าระบบนะครับ เลือกกล้องที่เราต้องการนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกไอคอน Layout ตรงกลางด้านบนนะครับ มันจะมีให้เลือกในส่วนของ equal นะครับ1คูณ1ไปจนถึง8คูณ8นะครับ ในส่วนของ panorama นะครับจะมี 1p บวก6 2p 2p บวก3หรือว่า 3p นะครับ ตรงนี้แล้วแต่เลือกนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของโฟกัสนะครับจะมี1บวก12นะครับ1บวก16 ไปจนถึง2บวก8นะครับ แล้วแต่จะเลือกนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ vertical นะครับจะมี 1v บวก6ครับ 2v บวก2นะครับ ไปจนถึง 5v นะครับ ตรงนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับ เมื่อเลือก Layout ที่เราต้องการแล้วนะครับ หรือกำหนดเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการคลิกขวา เลือก Add a Layout นะครับ เพื่อกำหนด Layout ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นนะครับลากกล้องมาอยู่ใน Layout นะครับ แล้วก็ลำดับถัดไปก็คลิกขวานะครับ Add a View เพื่อกำหนด View ในการดูกล้องของแต่ละ User นะครับ และเพื่อแชร์ View Layout ให้ User คนอื่นนะครับ จะได้ไม่ต้องกำหนดใหม่ ขึ้นทุกครั้งนะครับผม ลำดับถัดไปนะครับ ให้เรากำหนด User ใหม่นะครับ โดยใส่ชื่อ User แล้วก็ใส่ Password นะครับ ให้เลือกไปที่ Role นะครับ จากนั้นก็เลือกเป็น Customize นะครับผม ต่อไปนะครับในส่วนของ Permission ตรงนี้จะมีให้เลือก 2 แบบด้วยกันนะครับ เพื่อกำหนดค่าต่างๆให้กับ User นะครับ โดยจะมีในส่วนของ Operation นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะกด Drop down นะครับ จะมีคำว่า View นะครับ ให้เราติ๊กเลือกได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนของ configuration นะครับ ตรงนี้แล้วแต่จะเลือกให้กับ user นะครับอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะกำหนดให้ user นะครับ ต่อไปนะครับ accessible device นะครับ ตรงนี้จะกำหนดว่า ให้ user สามารถดูกล้องไหนได้บ้างนะครับผม จากนั้นนะครับเสร็จแล้วก็กด add นะครับผม